ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ จะเป็นครัวคนอื่นไม่ได้นอกจากครัวคุณต๋อยเท่านั้น
ถูกต้องครับอย่าไปเข้าครัวผิดนะฮะ
นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะผิดหวังเพราะครัวของเราอ่ะ ไม่มีเลยนะฮะที่จะขาดไปจากอ๊อจากณวัฒน์จากผมและจากโก๊ะตี๋
ครับผม
ครับ
เราเคยมีนะคนถามว่าเอ๊ะเราอัดเทปกันอย่างเงี้ยจำได้ไหมที่บอกว่าแล้วมันจะมาพ้องกันได้ไงนะเรามาเจอกัน4
ครับ ฮะ
วันท่านผู้ชมเชื่อผมเราหาคิวกันแทบตาย
ฮะ
เราลำบากตากตรำในการที่จะหาคิวที่จะพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้เราทั้งหมดเนี่ยจัดได้เพราะคุณณวัฒน์เนี่ยไปเมืองนอกตลอด
เออ อืม อืม
นะครับ คุณอ้อก็ไป คุณก็งานยุ่งเหลือเกิน
จะมาแสดงอาการขยันอะไรนักหนา ก่อนเข้าไม่รู้จะเช็ดไปเช็ดอะไรตอนนี้
ครัวเราต้องสะอาดใช่ไหม
ออกครัวคุณต๋อยต้องสะอาด
อ๋อ ครัวไม่สะอาดไม่ได้ครับครัวสะอาดชาติเจริญ
ไม่ได้
โอ
ครับโอเค้ครับเชิญเลย
ใช่
อ่ะช่วงแรกกินตามราศีคุณหีดนะ
ครับ ไม่ใช่เลยอย่ายุ่งครับ
เรามีกัน 4 คน
โอเคครับ
ตลอด
ไปแกล้ง
อ๋อครับ
เลยเนี่ย
กันอีกแล้ว
ตลอดเลยเนี่ยอาจารย์ณ
ชอบไปว่าเขาอ่ะ
ไม่ว่าชมฮะคนไหลสวยๆ
วัฒน์อ่ะ สวัสดี
เนี่ยดูดิ
สวัสดีค่ะพี่โก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวเขียนตรงๆเลย
อ๋อดีดีทำไมเขา
ตรงๆดิ
น้องปลาน้องรักของพี่โกเองอ๋อน้องปลา
อ๋อ
อ๋อ
น้องปลา
วันนี้ปลาหาย
น้องปลาเดี๋ยวนี้เขามีน้องอื่นแล้ว อยากให้บอกชื่อออกอากาศไหม
เอ้ ยอย่า
นี่นี่
อะไรครับอะไรคุณไปทำบ้า
เออ
เลี้ยงผาเลี้ยงผา
เดี๋ยวคุณ
เรียกมาเรียกมาตายมีชื่อน้องด้วย
น้องปลาหายหน้าหายตาไปสะสมคำถามมาเยอะเลยค่ะพี่โก้
ค่ะ
ครับ
ตั้งสตินะคะ
ครับ
อืม
มาเลยครับน้องปลา
อ๋อจะเล่นกับพี่โกอีกแล้ว
ปุจฉา
อืม
วิสัชนาจ้ะ
เนี่ย
นี่
ปลาอยากถามพี่ว่านักร้อง คนใดทำก่อสร้างเป็นอาชีพเสริมคะ
อุ้ยใครฮะ
นักร้องทำก่อสร้างเป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
อ๋อเต๋าถมทราย
เต๋าสมชายครับ
เต๋าสมชาย
เต๋าสมชายฮะ
มุกตลกไง
อ๋อ
ว้าว
น้องปลามุกตลกไงคำถามเต๋าถมทราย
เราสมชายสม
งี้ถือว่าถูกถือว่าถูกเต๋าถมทราย
อ๋อ เฮ้ย
ดาราคนไหนทำก่อสร้างต่อจากเต๋าถมทรายคะ
เฮ้ยเอาละ
อ๋อ ทำก่อสร้างต่อจาก
เคน ปูปูน
<laughs> อ๋อ
เคนปู
นั่นเขาภูมิของเรานี่เคน
อ๋อเคนภูมิ
เคนปูปูน
ปูปูน
โอ้
แล้วดาราคนไหนทำงานต่อจากเคนปูปูน
อืมโอ้
เอา
ต่อจากเคนปูปูนอ๋อน่าจะเป็นพี่แอนรอผสม
ใคร แอนเขาก็พอปูนแล้วก็รอผสม
อ๋อ รอผสมแอนลองผสม
แล้วต่อจากพี่แอนรอผสมใครคะเอ้ยถูกด้วยเว้ย ต่อจากพี่แอนรอผสมน่าจะเป็น พี่ปูลงอิฐ
พี่ปูอ๋อ
อ๋อลงอีก
พี่ปู
พี่พอพี่ไอผสมแล้วพี่ปูก็ลงอิฐไง
พี่ปูลงอิฐนะ
อ๋อชื่อเขาคือปูพงศิษย์
จริงๆแล้ว ใช่
แต่ตอนนี้เป็นปูลงอิฐ
ลงอิฐ
แล้วถ้ามีงานเหล็กใครทำครับพี่โกะ ก็ต้องเป็น พี่ป๋อณัฐวุฒิสกิดไฟ
เอาสะกิดไฟใช่
ช่างเชื่อม
ต่อ
ใช่ใช่
ช่างเชื่อม
โอ้โห
และพอบ้านเสร็จอยากให้บ้านสวยต้องใครคะ อันนี้พี่ไม่รู้อ่ะ
ใครอ่ะ
เขาเฉลยมา คนนี้ไงคะ เฟอร์นิเจอร์คิม
อ๋อ
เจนนิเฟอร์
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 แม่น้องปลานี่หาย
โอ้ย
น้องปลานี่ดี
ไปนานนี่สรรหามาเยอะเลย
ดีมากปลาขามีอะไรสนุกสนุกอีกก็เอามาเล่าสู่กันฟังเราก็พร้อมที่จะรับเรื่องของเธอแต่ว่าเธอบอกเราแล้วเธออยากรู้อะไรจากเราล่ะ
อ่ะ น้องปลาอยากรู้ว่าวิธีการเลือกแตงโม
โอ
โอ้โห
ให้ถูกต้องเนี่ยต้องเลือกแบบไหนคะ
้
ปลาฉลาดถามมาก
บางทีแบบว่าซื้อแตงโมมาแล้วไส้หลุม
ใช่
บางทีซื้อมาแล้วอ่อนคือ
ใช่
ยังไม่แดงกินไม่ได้
ใช่
นี่ฮะ
ฮะ
อาจารย์ณวัฒน์วันนี้อาจารย์ณวัฒน์อายุ 62 ปี
ครับ
นะครับ
ดูจากใน Google เลย
จะมาไขข้อ
เดี๋ยว
นะครับ
ข้องใจ
ไปแก้เรียบร้อยแล้วนั้นใน
ครับ
นะฮะ
Google อ่ะ
อ๋อแก้แล้วเหรอแก้แล้วเหรอแก้แล้วยังถามจริงแก้ยัง
บอกที่ออฟฟิศแล้วช่วยดูแลพี่หน่อย่
พี ถ้าพี่แก้เป็น
ทำไมอายุพี่เกิด
เขาไป
38ก็น่าเกลียดนะ
ทำแล้วเขาไปลงอายุคุณณวัฒน์ผิด 62 คนก็เลยมานึกว่าคุณณวัฒน์แก่อายุ
เออ
62 แล้ว
นึกว่าเป็นเพื่อนอาต๋อย
แล้วก็นึกว่าคุณณวัฒน์ทำไมอายุตั้ง 62ทำไมหน้าตายังใสดิ้งอยู่อย่างนี้
ผิดพลาดไม่เป็นไร
จริง ผิดพลาดจริงๆเขา72 นะครับ
72มา
หาเลยหาเลยหาเลย
มา วิธีการเลือกแตงโมที่ถูกต้องอ่ะ
ไปครับ
ผู้ที่ชำนาญหยิบลูกแตงโมขึ้นมาเลยผิวยิ่งเข้มยิ่งดี
ครับ
คำว่าเข้ม
คือแตงโมเวลาท่านไปเลือกเอาอันแรกก่อนเลยนะครับที่คุณณวัฒน์อยากจะบอกคือผิวยิ่งสีเข้มยิ่งดี
ถูกต้อง
เขาหมายความว่าแตงโมมันจะดีใช่ไหมฮะ
ครับสีเขียวเข้มอ่ะเขียวออกจะดำบางทีเขียวอ่อนๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฮะ อ่าฮะ ใช่
เส้นยิ่งสวยยิ่งอร่อยอ่ะชี้ที่เส้นอยู่ตรงไหนคุณ
ครับผม
เส้นอยู่นี่ครับนี่ฮะ
เส้น
เส้นไหนอะฮะนี
นี่ฮะ
นี่ครับ
่
ครับผม
ต้องเส้นสวยๆก็คือเป็นเรื่องเป็นราวเป็นแนว
ชัดๆ
ครับผม
ยิ่งสวยยิ่งอร่อย
หน่อย ครับ
ก็
มัน represent ตรงนี้ครับมันเป็นตัวแทนว่าน้ำดีน้ำถึงไหมมันเป็นตัวแทนว่าตอนนั้นอุณหภูมิที่แตงโมกำลังเริ่มโตเนี่ย
ครับ
ครับ
สารอาหารสมบูรณ์หรือเปล่า
ครับ
ถ้าสมบูรณ์มันจะโชว์ที่ผิวทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่ว่าผิวยิ่งเข้มเท่าไหร่ก็ตามแสดงว่าแตงโมนั้นได้แร่ธาตุสารอาหารสมบูรณ์ถ้าเส้นสวยก็คือน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ตลอดเวลาของมัน
ครับ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมันก็จะอร่อยหวาน
นะ ถูกต้อง
ลองเลือกมาให้หนู
ก้านฮะก้านมันก็พูดเรื่องก้านด้วย
ก้านก่อน
ก้านเนี่ยถ้ายิ่งงอน
ก้าน ยิ่งมีรสหวานคำว่างอนหมายความว่าไม่ใช่ว่าแห้งแล้วงอนอย่างเดียวนะถ้าเป็นไปได้ดูตั้งแต่ยังไม่แห้งก็ได้มันจะโค้งงอนนิด
ครับ นี่ครับอันนี้ นี่ เห็นนะ
อัน
นี่ฮะ
หน่อย
นี้น่าจะงอนกว่า
นี่อันนี้ก็งอฮะงอนไปงอนมาอย่างนี้อย่างนี้
แต่อันนี้โอ้โหงอนแล้วเนี่ย
จะเอาอย่างงอนดิอย่างงอนอย่างงอนอย่างงอน
ยิ่งงอนยิ่งหวาน
ยิ่งงอนยิ่งหวานนะฮะ
โอ้
เอ้
ย
อย่างงอนเนี่ยอย่างงอนเนี่ยไม่เอาดิ
ยเอ้ยเอ้ย ใจเย็นเอ้า
โหไม่ต้องมายุ่งเลย ไม่ต้องมายุ่งเลย
ช่วยหยิบก้นให้ดูหน่อย
ลายฮะลายตอนนี้ดูลายที่ก้น
ลาย หงายขึ้นมายิ่งชิดยิ่งหวานหมายความว่าลายมันบรรจบกันชิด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 มากๆตรงปลาย
เนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ของคุณเนี่ยของคุณ
อัน
นี่ยิ่งชิดมาก
เนี่ย
นี้คิดกว่า
ก็ใช่ไง
ๆยิ่งชิดยิ่ง
นี่คิดกว่างั้นเอานี้
ชิด
หวาน
ก็
เนี่ย
เมื่อกี้ผมบอกคุณแล้วไงว่าไอ้ตัวนี้มัน represent กันอันนี้มันงอนหงิกไปหงิกมาแล้วลายเนี่ยถ้ามุติว่ายิ่งชิด
ใช่
ยิ่งหวาน
ก็จะยิ่งหวานนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเรามาลองดู
นะสี่อย่าง
ลองดูลูกนี้ไหมถ้าทางลูกนี้สีก็ชัดเจนลายก็สวยด้วย
นะ
เฮ้ยแต่อันนี้ตุดรถลูกมันชิดนะ
แล้วแต่ เอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่า
ลูกนี้แต่ว่าสีดี
ณวัฒน์ว่าไปทางโน้น โน่น
เอาลูกไหนนะ
เอาใหม่บอกอีกทีนึงเดี๋ยวขอซักอยู่ก่อนจะมาโน่นนี่หนึ่งผิวยิ่งสีเข้มยิ่งดีสองเส้นยิ่งสวยยิ่งอร่อยสามก้านยิ่งงอนยิ่งรสหวานและสี่สุดท้ายก็คือดูลายที่ก้นยิ่งชิดยิ่งหวานโอเค
ไปไม่ได้ ย้ำ ใช่ ใช่ เดี๋ยวขอดูลายที่ก้นแป๊บนึง
คนละอันคนละอันก้นนี้
ไม่ใช่
เอาอันนี้เหรอ
เอามาดูประโยชน์
อ่ะ
ในขณะที่คุณหั่นไปนะฮะประโยชน์ของแตงโมนะครับ
ลดไข้นะคุณ
ช่วยลดอาการไข้คอแห้งรักษาแผลในปากนะครับอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด
นี่ เห็นไหม
อย่างเช่น
โอ้น่ากินเลย
วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B รวมแคลเซียมเหล็กแมกนีเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเหล่านี้มีอยู่ในแตงโมครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่มีโรคเกี่ยวกับกระเพาะม้ามไม่แข็งแรงกระเพาะลำไส้อักเสบหญิงหลังคลอดหลังป่วยหนักหรือผู้ที่มีอาการปัสสาวะมากและบ่อยมีอาการท้องร่วงง่าย <laughs> อย่ารับประทานแตงโมนะครับ
อืม
มันจะไปเพิ่มอาการเหล่านั้นให้มันมากขึ้น
อ๋อเหรอ
ครับผมแตงโมมีสารอีกชนิดหนึ่งนะครับที่สำคัญอย่างมากนั่นก็คือซีทูไลน์ ซึ่งจะพบสารนี้ในเปลือกมากกว่าส่วนของเนื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับประโยชน์ของสารนี้คือ
แบ่งกันดิแบ่งกันพี่ โอเค
สำหรับประโยชน์ของไอซีทูไลน์นะ
เออเออเออ
ช่วยในการขยายเส้นเลือดดีต่อระบบภูมิคุ้มกันดีต่อระบบภูมิคุ้มกันและยังเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานโรคอ้วน
เออเออ
และคนที่ต้องการแคลอรี่ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเวลารับประทานแตงโมบางทีหั่นชิดเปลือกก็ดีเพราะไอซีทูไลน์มันอยู่นี่ขาวๆอยู่ตรงนี้
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
นี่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 มีประโยชน์มาก
อยากกินให้กินอินซูลินอย่างเดียวเลย
กินติด
อืม
โอ้ยนะอันนี้คือประโยชน์ทั้งหมดในการรับประทานแตงโมครับ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนิดเดียว
นี่ อ่ะอ่ะ
ก่อนนำแตงโมมาหั่นเนี่ยจะต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อน
อืม อืมล้างแล้วล้างแล้ว
บังเอิญว่าเรายังไม่ได้ล้างเลย
ล้างแล้วล้างแล้ว นี่เป็นวิธีการหั่นแตงโม
ครับ
ที่เลวที่สุดนะครับ คือหั่นแล้วกินกันแต่ไส้ตรงกลางนะฮะ การหั่นแตงโมที่ถูกต้องจริงๆนะครับ ก็ต้องผ่าอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
แต่จริงๆนะ มันรสหวานจริงๆนะ
ใช่หวานครับ
เราสังเกตอย่างนี้
อย่างนี้ก็ได้นะหั่นอย่างนี้ก็ได้นะ
หั่นอย่างนี้
อย่างนี้ก็ได้ผมเคยทำ
ฮะ
ตอนที่ผมอยู่ที่ฝรั่งเศส
หั่นตรงๆเนี่ยครับ
ฮะ
เนี่ยคุณ
อ๋อแล้วยังไงต่อครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นผมไม่ได้พูดเล่นผมพูดจริงๆ
ฮะ
คือคนไม่ค่อยนั่นเพราะว่าเขาต้องเอาไปขายทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขาย
ครับ
เราหั่นกินเองเราทำนี้ได้เลย
ครับ
แน่ใจนะครับว่าเขาหั่นกินเองแล้วแบบนี้ได้
ได้จริงๆครับนี่คุณดูดิครับ
ก็ผิดครับ
เห็นไหมฮะ ทำไมครับ
นะฮะ
จริงๆครับเดี๋ยวหนูจะอ่านให้ดูครับ
ไม่ผิดเลยครับนี่ครับดูนะครับ
แล้วไงพอนั่นปุ๊บ
เห็นไหมครับ
การกินแตงโมที่ถูกต้องผิดครับผิดครับ
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
ผิดฮะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
คุณผู้ชมครับกินแตงโมแบบนี้คือการกินที่ไม่ถูกวิธีคือจะอาหารให้อาหารแบบอาต๋อยถูกแล้ว แต่ว่ากินต้องกินให้ถูกวิธี
ครับ
แตงโมเนี่ยนะฮะ ตรงกลางมันอร่อยไหม
ใช่อร่อยดีครับ
อร่อยไหมอร่อยเรามักจะเก็บไปกินทีหลังนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เรากินขอบๆก่อน
เฮ้ย มันก็ไม่กินเปลือก
เดี๋ยว
อินทุลายอยู่ตรงนี้
นี่
ใช่ใช่
ซีทุลาย
อินทุลาย
อยู่ที่นี่ฮะขาวๆเพราะฉะนั้นถ้าติดบ้างก็ดี
ท่านผู้ชมครับ
ขยายหลอดเลือด
นี่ครับเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยตอนนี้เราเป็นใครเรารักผู้หลักผู้ใหญ่ไหมรักคุณพ่อคุณแม่ไหมรักป่ะรักใช่ไหมเพราะว่าเราต้องกตัญญูใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับเอาตรงนี้ให้ท่านไป ใช่ไหม
ทำไมกตัญญูแล้วให้ขอบคุณพ่อคุณแม่
ลูกหลานกินเม็ดล้วนๆเลย
ท่านให้เม็ดไปปลูก
ท่านให้เม็ดไปปลูก
เห็นไหมพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ปลาดุกผัดพริกสดกระเพรากรอบครับ มันอร่อยจริงๆครับ
ไม่จัดสักรสแต่มันลงตัว
มันมีรสในตัวเลย
ปลาดุกเนี่ยน้องๆปลาไหลเลยนะ
เหรอ
จริงๆ
อ้าวปลาดุกกระดูกกระดิก
มาวัดนี้อร่อยไม่ได้
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
อย่
าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
มาเลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน